อ๋อใช้ไม่ได้นี่หว่า
เชี่ยด่านมันกว้างว่ะด่านนี้
ใช้ไปเลยกว่าเก็บไว้ทำไม บู ทำไมมันยังไม่ฟรีสักทีเนี่ยถ้ามันมีฟรีมันจะได้ เดินเร็ว แล้วเวลสองกันทุกคนแล้วเหรอ เฮ้ย อือหืออือหืออือหือ อือหมดตัว แล้วก็วิ่งหนี บุมนาเลี้ยวซ้ายบุมนาเลี้ยวซ้ายไปไกลๆเลย
แล้วทำไมกูไม่ได้เล่นสักทีวะ
ก็บุมนามันเล่นอยู่
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไม star กูเหลือหนึ่งอ่ะ
ก็โดนบุมนาโดไป
มันใช้ไพ่เหี้ยอะไรวะ โห ขโมยกูไปยี่สิบกูเหลือหนึ่งแล้วเหรอ ไอสัตว์มึงไอเหี้ย
เลี้ยวขวา โอ้โหตามมาถึงที่เลยว่ะ คือแต่ว่าเวลาขโมยมันจะวิ่งมันจะวาร์ปไปหามึงด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันเลยจะอยู่ข้างหน้ามึงเสมอ เอ้ย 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 มันเลือดปิ่มทุกคนเลย
ฮ่า
เย็น ไอชิบหายแล้วไงมุมนา
ฮ่าหนีกูไปแล้ว จะหนีไปได้ไกลสักแค่ไหนนะ
โคตรไก่ ข้ามแบบเลย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปทิ้งเงินไว้กับคีปไอ้สัตว์
อีเวนตาย เออ
ฮะ โอ้โห โดนเงินกูไปแล้วก็ไปทิ้งไว้กับคีปโคตรเหี้ย หาใครเร็วเท่านี้ได้อีกไหม
เออ รูท เฮ้ย เอ้ย คนละตัว
เฮ้ย
เออ ดึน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  โอ้โหรวย ไหน โหเริ่มต้นมาได้สี่
กูว่าเหตุผลหนึ่งที่ตานี้กับดักแม่งเยอะเป็นเพราะกูด้วยเปล่าวะ
เอ้ย ตาย yes เฮ้ย มึงโดนบอทตีตาย
เออ
ไปแจกบอทอีก คนเรา
ให้กูทำไงวะ
เฮ้ย ไอ้ท้อแทบกู
<laughs> พวกมึงรวยสัตว์อ่ะกูไม่มีตังค์เลย อันนี้กูไม่น่าไหวว่ะ แม่งยากเกินไอ้เหี้ย
เอ้ย
โอ้โหเสือกมันล้มตอนนี้ด้วย
โอ้โหตามตูดกูมาด้วย ไอชิบหายบอทเวลสองแล้ว โหเสียงเพลงนี่มันอะไรกัน ตึ๊ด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 
สัตว์ พอกันที
ทำไมอีเวนต์มันไม่ทำงานหรอ เนี่ยอีเวนต์มันบอกว่าช่องทุกช่อง all panel other than home the home panels become random panel แล้วทำไมมันทุกคนก็ตกเหมือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ
ก็เฮียแล้วมึงดูก่อน
อ๋อช่องมัน
มันเลี้ยงถูกไหมล่ะ
อ๋อคือช่องมันเปลี่ยนหมดแล้วทุกช่องอ๋อเข้าใจแล้ว
เออมึงดูดิ double แม่งอยู่ติดกันขนาดนั้นไอ้สัตว์
เข้าใจแล้วก็งงอยู่ตั้งนานว่า โอ้โห นี่คืออะไรบูทไปดรอป เฮ้ย
อย่างเล่นใหญ่
เฮ้ย ไอ้ไอ้สัสโอ้โห
ได้
ความโกงนี่มันอะไรกัน อืม ตื้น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 อิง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  เอ้ย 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 เอ้ยขยับมวยอีกเอ้ย
โอ้ ย
เฮ้ย
เอ้
บอท
ย
บอทมันโหดไปแล้วนะมันดูโกงโกงอ่ะ บอทเวลสามแล้วอ่ะ ขโมยบอทเว้ย เอ้าขโมยกูทำไม กูสาห์ไม่ยุ่งกับมึง
ไอ้เหี้ย โคตรจังไร
อ๋อ ทำไมทำตัวอย่างเงี้ยเนี่ยอยากตีเลย ตอนแรกกูจะแบบไม่ยุ่งกับมึงนะบูมนะถ้ามึงไม่ยุ่งกับกูนะ
ดีจัง
โคตรเสียใจ เอ้า กูโดนอีกแล
สวย้
ว ไอ้สัสกูทำอะไรผิด โอ้ โอ้ อิง คุยไอ้แท็กสองโอ้ โหกูจะตาย
โอ้พวกมึงรวยอ่ะกูก็อยากรวยบ้าง
มึงไปปล้นบอดสิบุมนะมึงมายุ่งกับคนทำไมสากูสาไม่ยุ่งกับมึงไอ้เหี้ย
นี่ไงก็ไปหาบูมนา <laughs> แล้วก็ตีบูมนา
ไอ้เหี้ยกูตีร้อยได้หนึ่งตลอดเลยโอ้โหแล้วกูจะฆ่าบุมนาได้เมื่อไหร่วะเนี่ย แล้วกูไปอยู่ข้างหน้าบุมนาอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าบุมนาอีกโดนบุมนาต่อยอีกเออ เอ้า มีการฝากเงินให้บอสด้วยไม่มีการฝากเงินให้มอนด้วยวะ
ไอ้สัสกูพูดอย่างนี้ ถ้าเลือกได้กูก็อยากเข้าบ้านตัวเอง
บอทมันโหดจะตายเลยเนี่ยตอนแรกกูบุมนา
เข้าบ้านยากอ่ะด่านนี้กูเล่นกูเล่นลำบาก เนี่ยมึงดูทีแต่ละคนแม่งรวยหมดแล้วไอ้เหี้ยเลเวลโคตรน้อย
เอ้า ไอ้เชี่ยบูมนะ โอ้โห what the fuck เลยเหี้ย ทำไมทำอย่างเงี้ยบูมนากูไม่เข้าใจแทนที่เราจะลุมบอท เอาบอททำนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะใครเล่นไพ่วะเมื่อกี้ ไม่ใช่มึงเหรอบูมนามึงเล่นไพ่ไม่ใช่เหรอ เออ ไอ้ทุยมึงเล่นไพ่ทำให้กูโดนไอ้สัตว์เออเออ อีกแล้วเหรอบูมนา ที่มึงจะขโมยบอทเนี่ยไอ้สัส
ดูเหมือนชัยชนะของกนกยังห่างไกล ไม่เล่นกับบูมนา
คือกูไม่ได้ยุ่งกับกูไม่ทำอะไรบูมนาตั้งแต่เริ่มเกมเว้ย กูไม่เข้าบ้านอะกูตีบูมนาไอ้สัตว์ ไม่ตายอีกโอ้ อืม มึงสลับกันทำไม สลับทำไม ไอ้เชี่ยโคตรไกลเลยโอ้โห ฟาดโคตรน้อยใจ เออ ขึ้นมาบูมมา
โอ้ โห โคตรบิด
กูไม่ว่ากูไม่ยอมเสียกูยอมไม่อัพเวลเพราะฆ่ามึงเลยบูมนา เอออิงฆ่าแล้วเนี่ยอิงฆ่าไม่ถึงอีก เอ้า
เชี่ยอะไรเนี่ย กิ้งไปกิ้งมาไอ้เวน
เนี่ย
อ๋อเออส่วนใหญ่พวกการสลับที่กับการ์ดยิงอ่ะจะเป็นการ์ดกูเองแหละ
บอทแม่งเวลอัพแล้วเนี่ย
ใส่มาอย่างละสาม
เออ
ซี พี ยู แม่งนำแล้ว
ไม่ถึงอีก สัส ไม่ถึงอีกแล้วกูทำให้กูไปไกลขึ้นกว่าเดิมอีก โอ้ เออ โคตรเซ็งหัวร้อนไฟลุก คือตาแม่ตั้งแต่นี่บอดลาดเลย เออ บอดชนะไปเลยเฮียกูเกลียดกันให้บอดชนะมากเลยสัส ให้หมดตัวเลย เออบอทจะชนะอีกแล้วกูเบื่อแล้ว อิงมึงทำอะไรโคตรนานเลยวะ
แบบ แบบนะ
อืมรออยู่
เอ้ย แบบ
อิงทำอะไรอยู่วะ
เฮ้ยแบบเข้าเกมไม่ได้วะ
เป็นไร มีอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ้าวไอ้เหี้ย
ระเบิดตัวตายโคตรเท่
แบบแบบ
เอ้าหลุด หลุดเฉยเลย อิงกลับมายัง ฮัลโหล อ้าวอิงมันบิน รออิงแป๊บ เฮ้ยหายไปไหน อิงหายไปไหน เงียบเอาไงบุมนาต่อเลยนะ กำบอดเวลห้า อืม อืม โดนอ่าบุมนาโดนคืนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรนี่ โอ้โคตรโหด Reflect T P L โคตรเท่ เยสนี่มันมีราเคิลฉัน เออ จบดีกว่า ชนะแล้ว จบ quest ได้แล้วอ้าเฮ้ย โห ได้ quest เลย น้ำตาจะไหล พอใจแล้ว วันนี้จะแพ้อีกกี่ จะแพ้อีกร้อยรอบก็ไม่แคร์แล้ว อืม หายไปหมดเลยงั้นเดี๋ยวรออิงเลยแล้วกัน โอเค